เตียงไหนเบอร์ไหน
ได้ยินไหม เสื้อเหลืองยกมือหน่อยสิประกาศเสื้อเหลืองได้ยินไหมได้ยินนะ
ได้ยินไหม นะ
ไม่เปิดแมสอาปากหน่อยดิ เดี๋ยวต้องเทส
พี่กรณ์อ้าปากหน่อยค่ะ เปิดแมส
เดี๋ยวต้องเปิดดูดิ
ไหนลองซูมที่หลุดดิ ถึงหัวเลยนะ สมมติว่ามัน
อย่างเราข้างล่างซักได้อย่างดีนะอย่างดี อันนั้นจะแต่พวกเนี้ย ส่งซักได้ ซักปกติ มาจากข้างหลัง อันนี้ของฆ่าเชื้อนะป่ะ อันนี้เดี๋ยวใส่ตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเข้าก่อนตัวนี้ก็จะเข้า อันนี้ รับเคสเข้ามา ผมจะรับเคสตรงนี้
ในระหว่างที่รอ
อันนี้จะเป็นห้องจริงๆจะเปรียบเหมือนในกรณีฉุกเฉินแล้วเรามาพักที่นี่รอส่งโรงพยาบาล อาการหนัก คือต้องขออยู่ในนี้แต่ไม่ใช่อาการหนักมาให้ผมนะก็คือคนที่นี่แหละ
แล้วก็พออาการไม่ไหวหรือว่าเป็นผู้ชีวิต
ได้มาอยู่นี่ แล้วเฉินเนี่ยเพราะมันไม่กำนั้นซื้อมาบางทีมันจะมีหลากสี ตากผ้าเสร็จเรียบร้อย แต่ทิ้งขยะจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทิ้งขยะ อันนี้
ผมชอบท่านมากเลยท่านรอบคอบมากเลยปิด
ทุกอย่างอันนี้ก็ปิดอันนี้ปิดทางออกนะครับไม่ให้คนล็อกจากนี้ตรงนี้จะเป็นที่คนไข้ไม่ใช่เป็นที่ไม่ใช่ติดเตียงคนไข้ต้องอยู่อย่างเงี้ย แล้วข้างนอกจะเย็น นะแล้วก็ชาวบ้านมาปิดให้เขาหน่อยนึง
ต้องมีที่มาค่ะ
อันนี้ในกรณีฉุกเฉิน เอามาตั้งนี้แล้วตรงนี้ถ้าเกิดผ่อนคลายก็ต้องทั้งหม้อเลย ห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำเรียบร้อย อันนี้แยกชายหญิงนะห้องน้ำแยกชายหญิง มีห้องน้ำเรียบร้อย
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ ห้างรถยนต์นะคะเป็นห้างร้านรถยนต์กับอู่ซ่อมรถ
รถยนต์ อ๋อ
ใช่
ในประเทศไทยอันนี้ก็จะมี4-5 คนนะครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็กลุ่มเกี่ยวกับ
ขอบคุณนะครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ชอบนะครับหายเหนื่อยไหม นะขอบคุณนะครับขอบคุณ
เขาจะตั้งเป็นเครือข่าย เอาไว้ช่วยเหลือสังคม เราต้องสู้ใช่ไหม
สวัสดีครับ ผมดร.วิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทองวันนี้เปิดศูนย์นะครับ CI ของเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองนะครับนะวันนี้เป็นวันแรกครับเดี๋ยวเรามาดูระบบในการทำงานของที่นี่นะครับเดี๋ยวเราเดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เราจะเข้ามาอันนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ นะเจ้าหน้าที่เข้ามานะครับจะมาทำงานข้างบนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะมานะครับนะวัดอุณหภูมิก่อนทำงาน 3.5 นะครับเครื่องจะถูกบันทึกไว้หมดนะครับว่าเจ้าหน้าที่คนไหนมาทำงานเมื่อไหร่อย่างไรนะครับนะจะมี ห้องปฏิบัติงานในการทำงานอันนี้เจ้าหน้าที่นะครับจะปลอดเชื้อเลยนะครับข้อมูล นะครับเราจะดูตรงจุดไหนนะครับ อันนี้เราจะเห็นหมดเลยนะครับ
แล้วก็พูดได้เลยค่ะ
ครับที่ท่านอยู่ในห้องหมายเลข ชาย 36 นะครับมาตรวจสุขภาพร่างกายนะครับไปที่หน้าห้องนะครับนะพอหน้าจอเนี้ยจะไปซูมถึงข้างในนะครับ นะอันนี้จะเป็นระบบนะครับเลือกตามเครื่องได้เลยนะครับว่าอยู่ห้องไหนเตียงไหนหมายเลขอะไรจะไปซูมได้เลยนะครับซูมตัวนี้ไปถึงหน้ากล้อง
แล้วก็จะพูดได้ค่ะ
เราก็พูดได้สื่อสารได้เลยตรวจได้
ใช่ค่ะแต่เขาต้องกด ปุ่มทางนู้นเราก็จะพูดได้
นะครับนะ อุปกรณ์เก็บยานะครับอันนี้จะเป็นห้องพัก ของเจ้าหน้าที่ นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปในห้อง คนที่เป็นผู้ป่วยนะครับ เราจะเข้ามาถึงเราก็จะอบฆ่าเชื้อก่อนนะครับเราจะอบฆ่าเชื้อก่อนนะครับแล้วก็มาแต่งตัวอาบน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นชุดที่ใส่ของเจ้าหน้าที่เข้ามาวางอาหารตรงนี้นะครับแต่ประตูนี้จะปิด นะครับอันนี้ก็จะปิดนะครับส่งอาหารตรงนี้เพื่อไม่ให้เชื้อออกนะครับเราจะมีตัว ดูดตัวนี้ออกมาด้วยนะครับอันนี้คือการป้องกัน ห้องผู้ป่วยห้องนี้นะครับห้องผู้ป่วยห้องนี้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องผู้ป่วย6เตียง นะครับอันนี้จะเป็น สีแดงนะครับจะมีผู้ป่วย ที่พักจากกลุ่มเขียวกลุ่มเหลืองมานะครับอันนี้จะเป็นห้องหนึ่งห้องลีลาวดีอันนี้มาจากไหนนี่นะครับ ต้นนี้แหละครับนะต้นนี้ อันนี้จะเป็นทางเข้า นะครับของทางเข้าศูนย์นะครับในการดูแล นะครับผู้ป่วยหญิงนะครับเวลาเราเข้ามาปฏิบัติเหมือนกันนะครับ วัดอุณหภูมินะครับนะอันนี้จะเป็นเตียงผู้หญิงนะครับ ขอบคุณท่านสสวันชัยเจริญนนทสิทธิ์นะครับสสเขต5นนทบุรีนะครับที่บริจาคเงินเดือน2 เดือน นะครับมาทำห้องนี้พร้อมกับคุณหมองนะครับวลันทองนะครับแล้วก็คุณสอนนะครับหลายๆคนนะครับที่ช่วยกัน บริจาคเตียงอันนี้มาให้นะครับทั้งสองห้อง ขอบคุณเจ๊น้อยนะครับพี่สาวที่น่ารัก นะครับทำเตียงมาให้นะครับตรงนี้นะครับนะสำหรับผู้ป่วยคนไข้นะครับอันนี้แข็งแรงอันนี้จะเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองที่หนักจาก กลุ่มสีเขียวมาอยู่ตรงนี้คันท่านดูนิดนึงนะครับก็ควรปฏิบัติที่อยู่ห้องนี้นะครับนะกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยนะครับนะคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ หัวหน้าส่วนทุกคนนะครับของเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองสมาชิกเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมมาดำเนินการนะครับทำให้ศูนย์ CI เขตเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองพร้อมเปิดใช้ในวันนี้ นะครับขอบคุณนะครับท่าน สุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับจริงๆท่านเนี่ยเป็นที่ปรึกษาอย่างดีของผมเลยขอเอ่ยนามท่านจริงๆนะแล้วก็ดูแลท่านบอกว่า นำในเรื่องของสมุนไพรต่างๆขิงข่าตะไคร้เพราะในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเนี่ยเป็นกลุ่มเกษตรกรอีกครึ่งหนึ่ง นะครับผมก็ได้ทำเรื่องในเรื่องของการให้ฟ้าทลายโจรนะครับเอามาปลูกแต่ละบ้านนะครับ โควิดยังอยู่เราอีกนานนะครับเราต้องรู้จักป้องกันและรักษาดูแลนะครับฝากพวกเราด้วยนะครับด้วยรักและห่วงใยผมดร.วิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทองนะครับกับสมาชิกสภา เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองที่ดูแลพี่น้อง ขอบคุณครับ